ไม่เลี้ยงไหวเปล่า เลี้ยงไหวไหม แต่พี่เดือนบอกว่าเลี้ยงไหวนะ ยายไม่ต้องมีอะไรมาก ปลูกฝรั่งไว้ต้นหนึ่ง <laughs> อะโวคาโดต้นหนึ่ง พอเลย มะม่วงต้นหนึ่ง แล้วก็ซื้อไข่ไว้เดือนละแผง พอ พอเลย AR ก็ไข่คั่ว ไม่กินข้าวไม่เน้นข้าว คงจะได้กินข้าวเปล่าแหละ ไม่เน้นข้าว เน้นผลไม้กับ ไข่ก็พอ ไม่เลี้ยงยากไม่เลี้ยงยาก แถมยังไถนาเป็น <laughs> ขับรถก็ได้ใช้ไปซื้อของก็ได้ ซักผ้าก็เป็น รีดผ้าก็ได้ถูบ้านก็เป็น คุยโทรศัพท์ก็ได้ ข้าวเปล่าไม่ไหว อ้วน ยายน้องโฟไปดื้อไม่ดื้อหรอกน้องโฟหน้าหลังเหรอ น่ารักสำหรับพี่โอไงแต่ดื้อสำหรับยาย ดื้อไม่ดื้อก็คิดดูเรียนหนังสือยังมาคุยอ่ะ เดี๋ยวนี้เวลาเขาคุยกันอ่ะ เวลาเขาเล่นอันนี้กันอ่ะทำไมเขาชอบคุยหลังบ้านกันไม่เข้าใจ เขาไม่กินกันแล้วเกลือ กินน้ำปลา เกลือไม่อร่อยเท่าน้ำปลานะ น้ำปลาอร่อยกว่าแล้วก็แพงกว่าด้วย ซ้อมใช่ไหม ยายต้องกินข้าวกับเกลือ จ้างให้เขาไม่ให้กินข้าวกับเกลือเขาน่าจะ น่ารักขนาดนี้ใครจะไปให้กินข้าวกับเกลือ ซักผ้าก็เป็นทำความสะอาดก็ได้ โอ้เคยกินข้าวนะข้าวกับ แม็กกี้เหรอ มันเป็นไรมันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่แม็กกี้ ลองกินดูว่าเป็นไงเหรอ มันเป็นไง ยายบอกอะไรให้นะถ้าหิวหิวอะไรก็อร่อยหมดแหละ จริง แล้วอร่อยไหมล่ะอร่อยไหม ใช่ให้ลองให้ร่างกายมันหิวหิวอ่ะ กินอะไรก็อร่อย ถ้าลองเราไม่หิวเราไปเติมบ่อยๆเราไปกินตรงนู้นตรงนี้อะไรก็แค่นั้นแหละสรรหาเลือกของกิน เคยเข้าค่ายในป่าอ๋อ กี่ปีมาแล้ว เข้าค่ายในป่า น่าจะไม่นาน สมัยยายเรียนไม่มีหรอกเข้าคงเข้าค่าย ไม่เคยเรียนลูกเสือเนตรนารีอะไรไม่เคยเรียน มันไม่มีละมั้งสมัยก่อนไม่เห็นมีนะ ทำไก่ ใต้ลม มีด้วยอ้าว คิดว่าโอ้พูดนะเนี่ย ทำไก่ใต้ลมเมื่อวานไก่ใต้ดินมาเนี่ย โอ้ยจะบ้าตาย กี่ปีก็เรื่องของฉัน ฉันแค่เล่าให้เธอฟัง <laughs> เฮ้ยจะโมโหฉันทำไม เธอเล่าฉันก็ฟังอยู่นี่ไง ไก่ใต้ดินก็มาไก่ใต้ลมก็มีโอ้ย